มาครับวันนี้ผมจะพามาดูกับ Hyundai Santa Fe รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Hyundai Thailand นะครับนี่คือ Santa Fe อันนี้คือตัวท็อปสุดนะครับ1,700,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกก่อนดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างครับเริ่มจากไฟหน้าที่เป็นตัว LED โปรเจคเตอร์นะครับอันนี้ถือว่าสว่างชัดเจนนะครับกระจังหน้าเป็นแบบนี้และที่สำคัญครับตัวด้านตรงนี้ที่บอกว่าเป็น grille เห็นไหมอันนี้คือรับลมอยู่นะ อันนี้คือสามารถนำมือเข้าไปได้ครับเมื่อความร้อนเนี่ย เขามากขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็จะดูดลมเข้าไปนะครับมีความเย็นเข้ามาตรงนี้เขาจะปิดตรงนี้เขาจะปิดนะครับจะมีปิด2ช่องนี้เลย นะจะปิดแบบนี้เลยนะครับมีกล้องให้รอบคันนะครับเครื่องยนต์เป็น 1,600 นะครับมีระบบไฮบริดด้วยแล้วก็มาดูในส่วนของตัวนี้ดีกว่าแม็กยาง18นะ เป็นยางของคัมโฮครับ235 60 18นะครับด้านข้างจะมีคำว่า Santa Fe ให้นะครับ เป็นหลังคาจะว่าเป็น two-tone ก็ได้นะครับเป็นสีขาวแล้วก็ดำ piano black นะครับ เข้ารถง่ายมีตัว blind spot ให้ blind spot นี้มีทั้งไฟแล้วก็ในส่วนของ รูปขึ้นที่หน้าจอด้วยนะครับ ไล่มาด้านข้าง อันนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะครับเติมได้ถึงแค่ E10 เท่านั้นนะครับ E20 ไม่ได้นะครับได้แค่ E10 นี่นะครับแล้วก็มี rack หลังคาให้ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่าเปิดไฟฟ้าด้วย นี่ เป็นไงเป็นรถแบบ3แถว6ที่นั่งนะครับ มี ซันรูฟให้2ฝั่งนะครับเบาะก็คือพับง่ายๆเลยดึงตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ผลัก วางถุงก๊อฟได้ทั้งหมด4ใบนะครับจักรยานที่พับหรือว่าถอดล้อเนี่ยได้ถึง3คันนะครับซึ่งถือว่าเฮ้ย ดีนะครับแล้วก็จะมีตัวนี่มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับมีที่เสียบไฟให้นะครับ มีอย่างที่บอกเลยมีลมตอนหลังให้มีที่วางแก้วให้นะครับ เป็นไงมีไฟส่องสว่างให้ชัดเจนครับเป็น3แถว6ที่นั่งที่แถวที่3นี่สามารถนั่งได้จริง นะครับแล้วก็ตัว เห็นไหมดีไซน์ทุกอย่างเขาจะมีเนี่ย ทั้งตัวฝาท้ายนะครับทั้งตัวเบาะตัวพวงมาลัยหรืออะไรเงี้ย เขาจะมีให้หมดเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในส่วนอื่นต่อดีกว่านะครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่นครนายกนะครับ เห็นจากเส้นทางโดยรวมๆเมื่อกี้ออกมาจากใน ตัวเมืองนะแถววิภาวดีนะครับเราก็กำลังมุ่งหน้า ไปนครนายกนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไป อ๋อก่อนบอกกันเลยนี่เห็นภายนอกแล้วอันนี้ อยู่กับ Hyundai Santa Fe อัน
อร่อย
ฮะ
อร่อย
ไม่ใช่สเต็ก
อ๋อ
ก็คือ อันนี้บอกเลยว่าเรา เอาตัวท็อปสุดมาเลยนะตัวสีขาวตัวท็อปสุดครับจริงๆเขามีอยู่ 3สีใช่ไหมก็มีสี
อืม
เหมือนสีทองทองแล้วกันนะครับ
สี ทอง
beach sand นะครับสีแบบสีเม็ดทรายสีทรายทะเล
Beach Sand White Pearl
นี่ขาย white pearl คันนี้เป็นเหมือนขาวมุกหน่อยๆแล้วก็สีดำนะครับทั้งหมด3สีด้วยกันให้เลือกแต่ว่าภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้หมดเลยนะ
แล้วก็ Space Black
ก็ แต่ว่าที่หลายๆคน ลงไปก่อนหน้านี้ไป search ข้อมูลที่เป็นสี เขาเรียกน้ำตาลด้าน
อืม
อันนี้ไม่ได้นำเข้ามา
อืม
จำหน่ายครับแต่บอกกันเลยว่า Hyundai Santa Fe รุ่นที่เราขับที่นำมาจำหน่ายในเมืองไทยเนี่ยเป็นรถที่นำเข้านะครับจากเวียดนาม นะครับเพราะฉะนั้นที่ base เวียดนามเนี่ยเขาจะไม่มีสี น้ำตาลด้านที่เป็นสีขายทั่วโลกเนี่ย
อืม
ไม่มีนะครับแล้วนี้ก็จะมี6ที่นั่งเนี่ยตอนนี้
อ๋อหกที่นั่งเนาะเพราะข้างหลังมันเป็นอะไรนะกัปตันซีท
เป็นกัปตัน seat ก็คือเป็น2 2 2นะครับ2หน้าแต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรเดินแบบ walk through ได้เหมือนแถว2แถว3นะครับ
ก็คือตรงเนี้ยมันเดินไม่ได้แต่ว่าแถวสองสามเดินถึงกันได้
ใช่ เดินถึงกันได้ก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามา
อ่า เดี๋ยวพาไปดู
พาไปดูอีกทีอันนี้มาเน้นในส่วนของ impression ก่อนเลยนะ ก็อย่างที่บอกไปทุกครั้งที่ได้ขับรถฮุนไดนะครับ
อืม
คือฮุนไดเนี่ยจะขายความเป็นพรีเมียมนะครับเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นรถพรีเมียมนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยการใช้วัสดุการหรืออะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงตัว
อืม
body ที่ใช้เขา มี base อยู่ในส่วนของรถยุโรปนะครับ ก็คืออย่างที่รู้อย่างที่เขาบอกว่าฮุนไดเขาก็มีโรงเหล็กของเขาอยู่แล้วนะการใช้เหล็กใช้อะไรเงี้ยก็ใช้มาตรฐานเดียวกับรถยุโรปนะครับ
อืม อืม
ภายในการเย็บ การเลือกวัสดุต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น soft touch หรือพวงมาลัยอะไรเงี้ยการเดินได้การเย็บอะไรเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ตลาดยุโรปเป็นหลัก
อืม
จะเป็นส่วนใหญ่นะครับมันก็ ทำให้มันดูหรูหราขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ว่า
อืม
มาตรฐานญี่ปุ่นมันไม่ได้นะแต่ว่าด้วยราคาด้วยอะไรขนาดเนี้ยบางที ความเป็นฮุนไดเขามีมาตรฐานของเขาในระดับหรูหราอยู่แล้วนะครับก็หรูหราจริงๆนะครับวัสดุ
ใช่
การจับการเห็นการมุมมองอะไรต่างๆเนี่ยมันดูพรีเมียมดูมีความหรูหรา นะครับ
เบาะนิ่มมากเลยนั่งสบาย
เบาะนั่งสบายอ่ะเป็นแบบว่า หนังแท้หนังแท้
มันไม่ได้นุ่มยวบนะแต่มันรับกำลังดี
มัน ใช่แล้วก็โดยรวมภายนอกนะครับก็จะเป็นทรงกล่องนะอย่างที่หลายคนได้ดู
บ็อกซี่บ็อกซี่
รีวิว boxy ที่ตอนนี้กำลังนิยมนะครับ SUV ทรง boxy นะครับทรงกล่องกล่องทรงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ใช่กล่องบางหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ยมีกล่องแล้วมันอาจจะ ต้านลมมันจะไอ้นี่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่นะครับ
อืม
นี่ระบบ safety
เฮ้ยมีระบบ
นะครับ
คันหน้าเบรกกระทันหัน
ใช่ซึ่งอย่างที่เห็นเลยมีคันตัดหน้ามาคันหนึ่งแล้วก็
อ่า ฮุนไดสมาร์ทเซน
อ๋อ Hyundai Smart Sense นะครับอันนี้คือ
ที่มาเต็มถึง13ระบบ
นี่ให้มา 13 ระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการชนด้านหน้าด้าน blind spot หรืออะไรอย่างนี้นะครับเป็นระบบที่ให้มาเต็มที่อ่ะ
เขาบอกว่าครบหมดเลยนะขาดอย่างเดียว
คือ
ระบบขับเคลื่อนแบบว่า
auto อ๋อเขาเรียกว่า
ในอนาคตอ่ะ
autonomous
ใช
นะครับ
่
ก็คือมี lane keeping นะครับป้องกันการพวงมาลัยป้องกันการแบบหลับมี coffee มีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ blind spot อย่างที่บอกคือถ้าเราหน้าจอเงี้ย ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวไปทางไหนนะครับก็จะมีรูปขึ้นอยู่หน้าจอ
อืมชัดด้วย
ชัดนะครับทั้งสองฝั่งนะจะมี blind spot ขึ้นอยู่หน้าจอให้นะครับก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ safety รอบคันเลยแล้วกันนะ
อืมอืม
แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้า
อือหือ
เนี่ย ก็จะมีตัวเปิดปิดอากาศนะครับเพื่อให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีเครื่องยนต์ร้อนจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะเปิด
อืม เพื่อให้อากาศโฟลว์ใช่ไหม
เขาเรียก ใช่เพื่ออากาศ flow ขึ้นนะครับแล้วก็ปิดเมื่ออุณหภูมิ ไม่เกินตามที่เขาตั้งไว้ครับทำให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยต่ำก็ทำให้ประหยัดน้ำมันคันนี้ประหยัดน้ำมันสูงถึง
อืม
19.6
อืมใช่
กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
อย่างแรกเลยอ่ะถ้าเห็นรถอ่ะคืออะไรรู้ป่ะ ขับยากแน่เลยคันใหญ่
คันใหญ่มากนะครับ
แล้วก็กินน้ำมันแน่นอน อืม
เอางี้แล้วกันผมดูหน้าจอณตอนนี้นะ ก็ขึ้นอยู่ที่ประมาณ
โอ้
18.6 กิโลเมตรต่อลิตร
อืม
ก็รถติดๆมาเหมือนกันนะเมื่อกี้นะ
ใช่เราออกจากตรงวิภาวดี
ตรงวิภาวดีนะครับวิ่งกว่าจะกลับรถกว่าจะรถ
มามุ่งหน้าไปทางนครนายกนะ
ช่วงสี่แยก บางเงี้ยก็
ติดอยู่
18.6 กิโลเมตรต่อลิตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขับอยู่ประมาณสัก90 cruise ยาวๆเนี่ย 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยเป็นไปได้แน่นอนหรืออาจจะมีแต่
อืม อืม
20 นะครับ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนนะครับ
อืม
หน้าจอหลายๆอย่างมองง่ายนะครับแล้วก็มีพวก เรียกอะไรอ่ะ วัดแรงดันลมยางให้เรียบร้อยเลย
บอกหมดเลยสี่ล้อเลย
บอกมาเลยทุกอย่าง4ล้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่กับน้ำกับตัวเครื่องยนต์เนี้ย smooth มากนะครับ
อ่าฮะเขาบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ตรงเบาะ
นี่
ใต้เบาะคนขับใช่ไหม
ใต้เบาะคนขับใช่นะครับแล้วก็เครื่องเสียงที่ให้มาก็ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
แต่เราก็ไม่ได้เปิดให้ฟังแต่ว่าเมื่อกี้ลองเปิดดูว่า
อ่าอยากรู้เกียร์มันใช้ยากไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเกียร์มันอยู่ที่คอ
โอ้โห เกียร์ ใช้ไม่ยากนะแต่ว่ามันดูใหญ่มากแบบดูดิ เต็มไม้เต็มมือมากแล้วถ้าเกิดเห็นในกล้องนะเราจะให้ดูอีกที ถ้าเป็นตัว ก่อนหน้านี้ครับไอ Ioniq จะเป็นหมุนๆกลมๆหน่อยอันนี้จะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเหมือนไอศครีมช็อกโกบาร์เลย
อืม อืม อืม
นะครับแล้วก็
ก็คือกดขึ้นกดลงอย่างนี้เหรอดันขึ้นดันลง
ใช่ เมื่อใช้หมุน
เราใช้หมุน
ตรงนี้ว่างแล้วแล้วก็หมุนเดินหน้า
อ๋อ
นะครับ
ตอนแรกนึกว่าใช้แบบดันขึ้น
ใช่แล้วก็หน้าจอจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมหมดเลย อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเห็นเดี๋ยวรีวิวภายในเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับ
อืม อืม
เอาแค่สมรรถนะการขับขี่เลย
อืม
แล้วก็เขาเน้นอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนของตัวช่วงล่าง
อืม
คันนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลากหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว
อืมฮึ
เหล็กกันโคลงตัวไม่ใช่ตัวเหล็กนะครับ ตัวยึดเหล็กกันโคลง
ตัว ใช่เขาบอกว่าอะไรนะตัวน้ำมัน
นะครับ
mechanic อะไรเงี้ยเวลาใช่
แล้วก็ตัวโช้คอัพนะครับ ก็สามารถปรับแรงดันน้ำมันเนี่ยอยู่ที่สมรรถนะอยู่ที่การขับขี่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่โช้คไฟฟ้านะครับ
อืม
ในตัวโช้คเนี่ยเขาจะมีตัว mechanic อยู่ตัวหนึ่งที่สามารถถ้าเกิดขับเร็วเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างจะ firm แน่นๆอ่า
เขาบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าขรุขระเงี้ยมันจะรู้สึกนุ่มนวล
อันนี้จริง
จริงไหม
อันนี้คือเราเดินทางด้วยความเร็วปกตินะครับ ตามสภาพการจราจร 60 80 อย่างเงี้ย
อ่า
เขาเน้นช่วงล่างเป็นยุโรปเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้
อืม
นิ่มอะไรขนาดนั้น มันจะเป็นแน่นหนึบอะครับ
นี่คอสะพานเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวถ้าบัมสะพานเนี้ยมันจะหนึบมันจะรู้สึกหนึบ
อ่า เดี๋ยวเรา เปิดความเร็วแล้วไม่เบรกไม่อะไรเลยนะครับ
อันนี้
เราเกิด
อันเนี้ยดึง
ยกขาขึ้น เนี่ย
อ่า
มันจะเด้งแล้วก็ลงแล้วก็ไปต่อเลย ไม่ใช่แบบเด้งแล้วดึงดึงอย่างนี้นะครับเพราะจะมีเขาเรียกว่าการอาการนั้นหนึบเพราะฉะนั้นเขาจะปรับตัวด้านในแบบอย่างที่บอกเลยไม่ใช่โช้คไฟฟ้า
อืมอืม อืม อืม
นะครับ แล้วก็พวกตัว ที่อยู่พวงมาลัยเนี้ยนะครับเขาก็จะไปเลื่อนจากปกติที่อยู่ที่คอเนี่ยเขาเลื่อนไปตรงที่
อืม
rack เลย
อืม
นะครับทำให้การควบคุมพวงมาลัยเนี่ยเป็นได้อย่างเรียกว่าคมขึ้นนะครับ
อืม
ไม่แบบมีอาการเขาเรียกฟรีของพวงมาลัยน้อยลงนะครับ
อืมเขาบอกว่าจะตอบสนองได้ดีขึ้นด้วยเหรอ
ตอบสนองได้ดีขึ้นเนี่ย เหมือนแบบเนี่ย feel กึ๊บๆเลย
เฮ้ยเออเวลาหักปุ๊บแล้วแบบ
ใช่
มันไม่มีหน่วงแบบมันตามเลยอะ
ใช่จะไม่มีอาการฟรีมากนักนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัวยางกันกระแทก
อืม อืม
นะครับเขาก็เปลี่ยนให้มันมีมาตรฐานดีขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาตอนกระแทกเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นหนึบ
อ๋อ เขาบอกทำให้นุ่มเงียบด้วย
ใช่ แล้วก็ค่าเขาเรียก damp อย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัว
อืม
firewall แล้วก็ตัว เรียกอะไรใต้ท้องรถนะครับ
อืม
ทำให้รีดลมอะไรเงี้ยเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างเงียบ
อืม
ประกอบกับกระจกบานหน้า เฉพาะตัวท็อปสุดนะครับตัวกระจกบานหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะคูสติก
อืม อืม
แต่ว่าในตัวเริ่มต้น1.5
อืม
ล้านกว่าเนี่ยด้านหน้าก็เป็นกระจกอะคูสติกเช่นเดียวกัน ยกเว้นบานข้าง บานข้างตรงคนขับกับคนนั่งด้านหน้าเนี่ย ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย สามบานหน้านะครับ จะเป็นอะคูสติก ยกเว้นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะมีเฉพาะบานหน้าที่เป็นกระจกอะคูสติก
เริ่มต้นก็คือ อันเนี้ยมันจะมีสองรุ่นย่อยนะ
อ่าฮะ
ก็คือ Exclusive ราคา1,599,000
อันนั้นอาจจะมีกระจกกันเสียงเฉพาะด้านหน้า
แล้วรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Prestige ราคา 1,749,000
ST ก็เพิ่มอีกประมาณ200,000นะครับ
อืม
นะมันก็จะจริงๆแล้ว เอางี้ละกันตัวเริ่มต้นทุกอย่างเนี่ยก็ให้มาระบบครบข้างครบครันอยู่แล้วแหละ
อืม
นะครับ ระบบ safety ทุกคันแต่เพียงแต่ว่าตัวเนี้ย ตัวท็อปสุดเนี่ยตัว Prestige เนี่ยนะครับก็จะได้พวกกระจก
อืม
คู่หน้า
ได้อันนี้ด้วยนะ
แล้วก็ซันรูฟจะเป็น 2 ตอนนะครับ จะมีตอนหน้าแล้วก็ตอนหลัง
อืม
นะครับ จะเป็น 2 ตอนแล้วก็ไฟหน้านะครับ จะเป็นแบบLED Multi Reflector ให้นะครับ
อืม
รวมถึงพวก wireless charge ที่มี2เครื่อง สามารถชาร์จได้
นี่
2 เครื่อง นะ ประมาณนี้ที่เขาเพิ่มให้มานะครับ
อืม อือฮึ
ส่วนแม็กกระยางเนี่ยเท่ากันอยู่แล้วขนาด 18 นิ้วนะครับ
อืม
แต่ผมว่าที่คันนี้มันอาจจะตึงตังเล็กๆน้อยๆเพราะว่า แรงดันลมยางค่อนข้างแข็งเลยประมาณ 40 นะครับเมื่อกี้ขึ้นมายิงแล้วเติมสักประมาณ
อืม เหมือนเขาเติมมา
3 35 อะไรประมาณนี้ผมว่าน่าจะแน่นหนึบกว่านี้นะครับ
มาเยอะนะ อืม
สมรรถนะอย่างที่บอกเลยมันเป็นไฮบริดอ่ะ
อืม
มันมีแรงม้า ค่อนข้างเยอะนะ
อืม
เอาเป็นแรงม้ารวมแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ
32
232 แรงม้านะครับ เมื่อทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์รวมกัน แรงบิดนี่
แรงบิดนี่367
367 นิวตันเมตรนะครับ โอ้โหแล้วก็อย่างที่บอกเลย มันหนักใช่ไหมแรงม้าขนาดนี้แรงบิดขนาดนี้เนี่ย
ใช่ อ่า
0 ถึง 100แซงหรือว่า
0ถึง 100เนี่ย9.2
9.2 วิก็ถือว่าเร็วนะครับ
แล้วก็อะไรนะ สามารถทำ top speed ได้ถึง190กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถหนักขนาดนี้
รถหนักขนาดนี้ คือรถหนักขนาดนี้ ทำไมมาถึงประหยัดเพราะว่าเขามีระบบไฮบริดเข้ามาช่วยการออกตัวเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่ารถที่ใช้ในเมืองส่วนใหญ่เนี่ยออกตัวเนี่ยจะกินน้ำมันเพราะว่ามันต้องลาก น้ำหนักรถทั้งหมดเนี่ยเคลื่อนตัวออกไปอย่างที่บอกเลยคันนี้
อืม
Hyundai Santa Fe คันนี้เป็นรถขับเคลื่อน2ล้อหน้านะครับเป็นระบบไฮบริดยังไม่มีตัว 4 wheel นะครับซึ่ง 4 wheel จริงๆเขามีขายแหละแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้นำเข้ามาขายก็คือนำตัว2ล้อขับเคลื่อน2ล้อหน้าเข้ามาขายเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็จะมีความประหยัดน้ำมัน
อืม
มาก นะครับอย่างใช้งานในเมืองนี้ตอนนี้มันใช้ไฟฟ้าวิ่งอย่างเดียวเลยเครื่องยนต์ไม่เกี่ยวเลยนะครับเมื่อเราเค้นสมรรถนะเนี่ยเครื่องยนต์ แล้วก็มอเตอร์จะช่วยกันนะครับ เป็น parallel นะครับเป็นการขับเคลื่อนระบบไฮบริดแบบ parallel แล้วกันนะ
อืม
ก็คือเครื่องยนต์กับมอเตอร์ช่วยกันออกตัวก็ใช้ไฟฟ้านะครับแล้วรถลอยตัวก็ถ้าไฟฟ้ายังมีอยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็ใช้ไฟฟ้าขับเคลื่อนไปแต่เมื่อเราเค้นสมรรถนะเครื่องยนต์จะเข้ามาช่วยนะครับแล้วเวลาตอนเราเบรกหรือเรา ลงทางชันอะไรเนี้ยเขาก็จะ regen กลับมาให้เยอะๆนะครับก็อันนี้เป็นตัวไฮบริดแล้วกันไฮบริดอยู่คู่กับบ้านเราเนี่ยมานานแสนนานแล้วนะครับก็คือเป็น full hybrid แล้วกัน
อืม
พูดง่ายๆนะเร่งแซงดีสมรรถนะมองโดยรวมดี
อืม
แทบจะไม่มีส่วนไหนเป็น มุมอับเลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเสา A ทั้งสองฝั่งนะครับตรงหูช้างเขาจะมีตรงเจาะ มีช่องกระจกตรงนี้นะครับทำให้โปร่งเข้าไปอีกแล้วก็อย่างที่บอกเลยคือมี blind spot ที่เป็นหน้าจอขึ้นให้ด้วย
อืม
นะ ก็โดยส่วนใหญ่ก็โอเคนะโหมดการขับขี่มีด้วยกันทั้งหมด 3 โหมดนะครับก็จะมีในส่วนของตัว
อืม
Eco ซึ่งตอนนี้เราเปิดโหมด Eco อยู่แล้วก็มี Sport นะครับ และอีกหนึ่งโหมดก็คือเขาเรียกว่า My Drive นะครับ My Drive เนี่ยเราสามารถ config หรือว่าปรับแต่งได้นะครับ ว่าจะต้องการเป็นแบบไหนนะครับ โหมดสปอร์ตก็คือตึงขามานิดนึงนะครับแบบวื้อเลยวืดเนี่ยรู้สึกว่าดึงจืดเลย
อืม สปอร์ตจริง
นะครับ แต่ตอนนี้เราอยากเน้นประหยัดอยู่เราคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นโหมดที่หลายๆคนคือสตาร์ทเสร็จแล้วมันก็จะเข้าโหมดนี้เป็นโหมด default อยู่แล้วนะครับ
อืม
ไม่ว่าเราจะเป็นนอกยกเว้นในส่วนของตัว My เดี๋ยวเขาใช้ชื่อ My Drive นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 โหมดเท่านั้นเอง นี่ก็โดยรวมนะ หน้าจอพวกอะไร Apple CarPlay Android Auto อะไรเงี้ยก็มีด้วยกันทั้ง Wireless ก็ได้ต่อเขาเรียกอะไร Wireless เขาเรียกอะไรใช่ Wireless อ่ะหรือว่า Bluetooth แล้วกัน นะครับ ต่อได้หรือแม้จะเสียบสายก็ได้นะครับ บางคนถ้า ไม่สะดวก ก็แต่ว่าพวกชาร์จก็ชาร์จไวนะ ตั้งปุ๊บแล้วก็ล็อกพอดีเลยนะ นี่ครับเป็นนะครับ มีกล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอก็มีกล้องให้ด้วย นี่เป็นไง นะครับ ระบบแอร์หรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะตรงนี้เลยนะครับ setup ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีแอร์ auto ให้นะครับ มีHill Distance ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่บอกว่า Drive Mode แล้วก็ ที่ชาร์จอะไรต่างๆนานานะครับ มีเดี๋ยวด้านหน้าเดี๋ยวผมมาให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ตอนนี้เดี๋ยวผม ให้ดูในส่วนของตัว ด้านหลังกันนิดนึงนะครับ มีตัว เขาเรียกว่าอะไรอะซันรูฟแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันจะเปิดได้จากที่คนขับเท่านั้นนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะมี อย่างนี้นะครับ มีม่าน ให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะครับแอร์จะอยู่ตรงนี้เลย แอร์ด้านหลังก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แถว3แถว3ก็อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะโปร่งโล่งสบายระดับหนึ่งนะครับ มีที่เท้าแขนให้ นี่ ก็เป็นรถครอบครัวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นwalk through นะครับ สามารถเดินได้นะครับ แล้วก็มีเหมือนตู้เย็น มีเหมือนตู้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยตรงนี้สามารถเปิดได้จากด้านหน้าอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เปิดได้จากด้านหลัง ช่องเดียวกันนะครับ เปิดได้เผื่อคนนั่งหลังจะหยิบจะจับอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงเบาะจะมีที่เกี่ยวของไว้ให้ นะครับ มีที่ใส่เอกสารแล้วก็ชาร์จ USB อยู่ตรงเบาะตรงนี้ นะครับ ตรงเบาะตรงนี้ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ มีที่วางแก้วให้2ใบตรงนี้ ก็ทั้งคันนะครับ จะมีที่วางแก้วทั้งหมด
16ตำแหน่ง
16 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีแต่ว่ามันเป็นที่อุ่นเบาะนะครับ เป็นอุ่นร้อนอ่ะ
เนี่ย
ไม่ได้เป่าลมเย็นเหมือนคู่หน้านะครับ คู่หน้าจะมีเป่าลมเย็นไว้ให้นะครับ อันนี้ก็ถ้าร้อนก็ปิดนะครับ ผมเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมึนง่ายนะครับ เวลาตอน นั่งรถแถว2เนี่ยบางทีผมจะมีอาการมึนๆนะแต่ว่าคันนี้ น้อยมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยคันนี้ช่วงล่างค่อนข้างดีนะครับ โปร่งโล่งสบายนะครับแล้วก็นี้เป็น position ท่านั่งของผมปกตินะครับ จะคาด belt ก็ได้ไม่คาด belt ก็ได้อันนี้ไม่เตือนยกเว้นคู่หน้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดนั่งทางไกลอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ถ้านั่งในเมืองจริงอ่ะก็ คาดไว้ก็ดีซะหน่อยเดี๋ยวผม ลองไปดูด้านหลังดีกว่าว่ามันเดินสำหรับคนสูง 170 จะเป็นยังไงตามมาเลยดีกว่านะครับ นี่ อ่ะ ก็อาจจะ อ๋อ ตรงทางด้านซ้ายตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นซุ้มล้อเพราะฉะนั้นเวลาตอนนั่งเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้สบายมากนักนะครับแต่ว่าก็นั่งได้นะครับมีแอร์ได้แล้วก็ที่สำคัญด้านหลังสามารถปรับลมได้คุณอยากจะ เย็นขึ้นนะครับก็ปรับได้ครับมีที่ชาร์จไว้ให้จริงๆเขาจะมี ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นตัวพับเบาะก็ได้นี่เห็นไหม นะครับก็จะมีตัวม่านเหมือน SUV เลยพับเบาะแต่ว่าเขาเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือจะเป็นม่านบังสายตาด้านหลังฝั่งนี้เวลาตอนนั่ง ถ้าคนนั่งด้านหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เลื่อนมาข้างหลังจนเกินไปด้านหลังนี่ก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับ legroom headroom ก็ถือว่า โอเคใช้ได้นะไม่ร้อนด้วยมีแอร์ให้นะเดี๋ยวผมลองไปกด one touch ดู ต่อกันที่เบาะนะครับก็สามารถ เอนได้นะครับโดย มันจะมีปุ่มด้านข้างตรงนี้นะ กดไปปุ๊บ นี่เขาก็จะเอนให้อย่างนี้นี่เป็นไง ก็ ประมาณนี้นะครับสบายระดับหนึ่งเลยนะก็นั่งแต่ว่าเสียดายที่ว่ามันไม่มีที่รองน่องนะ ท่านรองน่องหรือว่าเพราะว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้านหลังก็มีกว้างอยู่ถ้าเกิดเราเป็นรถผู้บริหาร นะครับ นอนเนี่ยมองดูท้องฟ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นไง สวยๆนะครับดูข้างหน้าปลอดโปร่งแล้วตอนจะกลับก็กดเหมือนเดิมเลยเขาก็จะขึ้นมาให้นะ นี่ แต่ว่าเลื่อน เดินหน้าถอยหลัง เลื่อนเดินหน้าถอยหลังเนี่ยไม่ได้นะครับต้องเป็นมืออย่างนี้ เลื่อน นี่มันจะมีตัวสวิตช์อย่างนี้ นะครับไว้กด เลื่อน ไว้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ ก็ feel ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Hyundai Santa Fe นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยแล้วก็ ฮารุฮาราแพงสุดด้วยนะครับมี อย่างที่บอกเลย panoramic มันก็นั่งสบายนะครับสำหรับผู้บริหารแล้วก็ถ้าเป็นครอบครัวก็ได้นะครับให้ลูกเด็กเล็กแดงนั่งด้านหลังไปแล้วก็มีคนขับ ลอง ดู feel ผู้หญิงขับบ้างดีกว่าเป็นไงบ้าง
ขับ ตอนแรกใช่ป่ะ
อ่า
เห็นรถใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ใหญ่ใหญ่
อ่าฮะ
ขับยากแน่นอน
อ่า
พอขึ้นมาปุ๊บปรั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 บใช่ป่ะก็ยังดูว่ามันใหญ่อยู่ใช่ป่ะ
อืม
ดูว่าแบบเอ้ยมันน่าจะมีมุมอับเยอะอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
พอ เดินหน้าปุ๊บมาแป๊บหนึ่งเริ่มคล่องอะไรเงี้ย
อ่า
ก็รู้สึกว่าเอ้ยขับง่าย แล้วแบบแรงมันแบบเออมันเยอะอะ
ไม่เชื่อ
จริงๆเนี่ย
ลองกด อันนี้โหมดไหน eco เหรอ
เออ
โอ้โห
แรงมันแบบมาแบบไอ้นี่เลยอะแล้วรถมันก็ไม่ใช่แบบว่าตอนออกตัวไม่อืดเลย ไม่เหมือนแบบว่ารถหนักอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
แล้วขับมาก็โอ้โหเรื่อยๆสบายๆชิวๆอะไรเงี้ยไม่ได้ขับยากอะไรเงี้ยสำหรับผู้หญิงไม่รู้เขาให้ไปทางไหนอะแต่ว่าโค้งเยอะมากอะ
อืม ก็ยังได้ลองช่วงล่างอะช่วงล่างเป็นไงมั่ง
ช่วงล่างเหรอ นุ่มหนึบ
อ่า
อ้าน้องลบน้องลบเดี๋ยวเพิ่ง นุ่มหนึบนะ
อ่า
แต่เนี่ยไม่รู้มาทางไหนก็ไม่รู้ว่าเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยแต่ว่ารถใหญ่นะแต่มันก็คล่องตัวนะไม่ใช่รถใหญ่แต่มันไม่คล่องตัวนะตื้นได้ตลอดอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เนี่ยกดคันเร่งก็มา
อืม
ข้างหลังโยนไหม
ไม่ก็โยน
ไม่โยน
อ่า
แล้วเวียนหัวไหมเพราะว่าปกติถ้าเกิดขับทางอย่างเงี้ยข้างหลังอ่ะมันจะมึนหัว
อ่า ตอนนี้ที่มึนหัวเพราะว่าดูในกล้อง
เพราะว่ารถมันยาวอ่ะ อ๋อโอเค
แต่ถ้าแบบนั่งเฉยๆปกติไม่ได้ดูมือถือไม่ดูเนี่ยนั่งสบายอยู่เพราะว่าช่วงล่างเขาปรับมาค่อนข้างดีอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนคลิปตอนต้นแล้วนะว่าโช้คอัพเขาไม่ได้โช้คอัพไฟฟ้าไม่ใช่โช้ค
ก็ได้ก็ได้อยู่ใช่ไหม ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถุงลม
อืม
นะครับเขาจะปรับเปลี่ยนเองนะก็ประมาณ
แล้วมันเหมือนระบบแบบเยอะมาก แต่ที่ชอบก็คือแบบว่าความสวยสวยหรูเนอะ
อ่า
สวยหรูดูดีดูแพงอะไรเงี้ยเออชอบ
อือฮึ อ๋อ นี่ก็จะเป็น feel ประมาณนึงนะว่า เป็นยังไงนะครับก็อย่างที่บอกครับใครที่ สนใจนะครับ Hyundai Santa Fe นะครับก็ไปได้ที่โชว์รูม ของ Hyundai ทั่วประเทศนะครับมีโปรโมชั่นดีๆอะไรด้วย รู้แต่ว่ารับประกันแบตเตอรี่อะไรเงี้ย5 ปี 8 ปีนะครับแล้วก็ดูเงื่อนไขอะไรอื่นด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ใครที่ชอบ Hyundai ไปลองได้ที่ Hyundai นะครับก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเสพความสบายของ Hyundai Santa Fe ต่อแล้วกันครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย